จ้า มื้อนี้ท้องทุ่งสิชวนทุกท่านซั่วขนมจีนกันนะจ๊ะ ขนมจีนหรือข้าวปุ้นนั่นเองนะจ๊ะ เตรียมน้ำต้มไว้แล้วจ้ะ ต้มน้ำ อ่า กระเทียมดอง ต้มน้ำเทียมดองใส่กะปิ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะ เอาขนมจีนเราลงเลยค่ะ มื้อนี้ขนมจีนเรียวๆเลยเด้อจ้ะ บ่มีอั่น บ่มี อ่า <laughs> ดีดไปไกลแท้ล่ะ บ่มีอั่นหมูยอจ้ะ เฮ็ด เอ่อ กินคนเดียวเนาะค่ะ ท้องทุ่งก็สิบ่เฮ็ดหลายปานใด เดี๋ยวสิกินบ่เบิดเด้อจ้ะ ก็สิมีการสำรวจเพิ่นก่อน อืม มันเป็นขนมจีนแป้งหมักของอุบลนะจ๊ะ ดีดเต็มหัวเต็มหยังไปละค่ะ เฮ็ดหลายกินบ่เบิดเนาะจ้ะ เฮ็ดพอดี เฮ็ดพอดีกิน ใส่ประมาณนี้แล้วก็เอาพริกป่นโรยลงค่ะ อันนิดนึงนะจ๊ะ ผงปรุงรสผงนัวเราค่ะ เอาใส่ของเจ้านี่ลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็สิ อั่น ไอ้นี่ก่อนเด้อจ้ะ แล้วเราจั่งสิใส่น้ำปลานะคะ ดูว่านัวจั่งสิใส่น้ำปลาใหม่ เฮ็ดแบบนี้ก่อนนะคะ ให้เส้นมันแตกเข้าน้ำกันก่อน ให้เส้นมันเป็นอุดตัวก่อนค่ะทุกคน อืม เสร็จแล้วท้องทุ่งจะใส่อันนี้ลงไปค่ะ หอมที่ท้องทุ่งไปเก็บมานะคะ ให้เพิ่นมีออกกลิ่นหอมนะคะ คือบางท่านอาจจะเรียกก้อยข้าวปุ้นก็ได้เด้อค่ะ แต่ข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้น ซาวข้าวปุ้นก็แล้วแต่ผู้เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ เอาที่ เอาที่เพิ่นเอิ้นนั่นล่ะค่ะ เอาที่เรามักเอิ้นน่ะ เสร็จแล้วท้องทุ่งก็สิใส่ถั่วที่หั่นไว้นะคะ ถั่วฝักยาว นิดนึงนะคะ ก็เหลือไว้นิดนึง ทำการชิมก่อนนะจ๊ะ ถ้าได้แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาแซ่บๆกับท้องทุ่งนะจ๊ะ ซั่วข้าวปุ้น อืม พอดีแล้วค่ะ บ่จางบ่เค็ม เราเฮ็ดแบบนี้เราสิซดน้ำได้นะคะ มันสิบ่เค็มนะคะ มันสิปรุงแต่งได้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ จะออกหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ